หลายคน inbox เข้ามาถามผมว่าทำไมนักกีฬาไทยบางคนนะฮะถึงพอเก่งเล็กปุ๊บ แต่พอโตขึ้นมากลับพังไม่เป็นท่านะครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับ วันนี้มาฟังดูครับผมมีคำตอบแบบนี้นะครับนะฮะ คือในประเด็นแรกเลยนะครับ ในเด็กเนี่ยฮะการเจริญเติบโตพัฒนาการตั้งแต่เด็กนะครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสรีระร่างกายนะครับ แล้วเด็กเนี่ยอาจจะยังแข็งแรงไม่พอกับการที่จะโหมหรือไต่ระดับขึ้นไประดับที่มันสูงขึ้นนะครับ จนทำให้การร่างกายที่เปลี่ยนแปลงและการบาดเจ็บจากการ overload training มันทำให้นักกีฬาบาดเจ็บ ซึ่งเป็นประเด็นแรกเองที่เก่งขึ้นมาแล้วโหมซ้อมอย่างหนัก โหลดไม่พอดีกับร่างกาย ร่างกายนักกีฬาก็พัง พอพังเสร็จปุ๊บอันที่สองคือ ความคาดหวังที่ตัวเองเคยทำได้ตั้งแต่ในช่วงเด็กๆตั้งแต่แรกมา แต่พอโตขึ้นมาทุกอย่างมันเปลี่ยนมันพังมันเจ็บมันทำไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นการคาดการคาดหวังตัวเองมันก็ทำให้นักกีฬาเหล่านั้นนะครับ พังได้เช่นกันนะครับ อันที่สามนะครับในประเด็นเรื่องของเอ่อเมื่อดังแล้วเนี่ยนักกีฬาบางคนอาจจะมีการทะนงตัวครับ แล้วก็มีลักษณะของ social isolate ครับก็คือแยกตัวจากสังคมว่าฉันดังแล้วนี่ คนรอบข้างต้องมาโอฉันนะครับ คือประเด็นตัวที่โอเลยครับ ประเด็นที่สี่เลยคือการโอปุ๊บทำให้นักกีฬาเนี่ยเรียกว่าการสนับสนุนแบบที่ในทางที่ไม่ถูกต้องพอไปโอมากๆ นักกีฬาก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองในสิ่งที่ควรทำนักกีฬาก็จะ มีความเชื่อผิดๆลงไปนะครับ ดังนั้นนักกีฬาที่บางทีผมก็เจออย่างนี้ครับ high ego low commitment นะครับ รู้ตัวเองว่าเหมือนก็เก่งก็เดียมดีละ ก็ไม่พยายามไม่เรียนรู้ก็พังเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ high expectation เรื่องของความคาดหวังสูงๆที่ คนมองมาครับ โอ้โหคนเนี้ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอ้โห king คนต่อไป เป็น prince คนต่อไปนะฮะเป็นเป็นราชาแบบเขาเรียกว่าเป็น เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะฮะประมาณนั้นนะฮะ จนสุดท้ายนักกีฬาเหล่านั้นก็เจอความคาดหวังก็ถาโถมพอเล่นไปเล่นมาเครียดครับ ซึ่งวิจัยอันนึงออกมาแล้วครับ ของฉัตรกมลเลยนะฮะเขาบอกว่านักกีฬา overload ก็ไม่ได้ฮะแล้วก็ความเครียดเนี่ยก็ทำให้นักกีฬา burnout ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮะประเด็นประเด็นหลัก ๆ เลยนะฮะ นอกจากนั้นยังมีอีกนะฮะเรื่องของเขาเรียกว่า ระบบการเงินที่มันเป็นโอมากๆครับทุกคนก็พูเงินใส่ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไปมากๆมันเป็น misconception ในเรื่องเรียกว่า financial misconception เลยครับ ความเข้าใจที่ผิดครับ คิดว่าให้เงินเข้าไป finance เข้าไปทำให้เด็กเล่นดี ซึ่งจริง ๆ แล้วทฤษฎีนี้มันไม่ใช่นะฮะ ตามหลักการของ Drive Theory มันไม่ใช่นะฮะ มันเป็นหลักการของ Optimum U คือการให้แรง กระตุ้นไปผลักเข้าไป ถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเริ่มโค้งลงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการโซนที่เหมาะสม ดังนั้นต้องการการ support ที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างสำคัญนะฮะ ตอนเด็กๆนะฮะ บางครั้งเนี่ย หลายคนก็มักที่จะให้ไปเล่น ผลักดันให้มุ่งมั่นให้ทุ่มเทจนเกินไปจนเกินความพอดี เด็กก็ไม่ค่อยได้เรียนนะพอเด็กไม่ค่อยได้เรียนเนี่ยก็จะขาดอีกเรื่องคือเรื่องระบบการศึกษานะครับพอระบบการศึกษาที่เขาบอกว่าเด็กไม่ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพที่เด็กควรเป็นก็ไปโตที่สนามกีฬาครับจากนั้นเองนะฮะเมื่อเด็กสมมติบาดเจ็บเล่นไม่ได้พังขึ้นมาการศึกษาก็ไม่ดีครับดังนั้นเด็กก็มีโอกาสที่จะไป เข้าไปใน วังวนที่ไม่ถูกต้องฮะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราไม่อยากให้ไปทางทางเรียกว่า dark side เลยครับดังนั้นเด็กเหล่านี้เมื่อมีอาการพังอย่างนี้ก็จะมุ่งไปทาง dark side ซึ่งสิ่งนี้ฮะเป็นสิ่งต้องระวังนะครับเพราะอย่าง ที่สำคัญคือการเปลี่ยนถ่ายเหล่านั้นนะครับเด็กเหล่านี้นะฮะจริงๆแล้วถามว่าช่วงไหนฮะผมจึงระวังมากพิเศษเวลาที่เด็กในช่วงประมาณแปดขวบเก้าขวบสิบขวบนะฮะเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มเป็นแชมป์ทุกคนก็จะโอ้พ่อแม่ก็จะบอกเฮ้ยลูกฉันเป็นแชมป์เป็นแชมป์โลกนะ นะครับนั่นเองฮะแล้วก็สื่อโซเชียลก็พุ่ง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 เข้าไปครับเชื่อไหมฮะเด็กเหล่านั้นรอดูเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความคาดหวังเต็มที่ครับเต็มเปี่ยมเป๊ะแล้วลดลงไม่ได้ครับดังนั้นนักกีฬาโตขึ้นก็พังครับและ นี่ครับคือส่วนหนึ่งที่เป็นคำตอบนะครับซึ่งผมพบคำตอบแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์คาปิเอตี้นะครับราราชินีเทนนิสนะครับก็พังตอนโตขึ้นนะครับแล้วก็นักกีฬาฟุตบอลนะครับเอลิเดลี่นะครับก็พังอีกเช่นเดียวกันครับและนักกีฬาไทยบางคนนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับแต่มันมีอาการที่เห็นแล้วครับดังนั้นตรงนี้ฮะผู้ปกครองต้องเข้าใจโค้ชต้องเข้าใจและจัดการให้เขาอยู่ใน range ที่เหมาะสม นะครับกระบวนการ train ที่เหมาะสมนะครับ แอล ที เอ ดี ใช้ไปเลยครับให้นักกีฬาเล่นที่หลากหลายครับอย่าเพิ่งไปไปชูเขาเร็วครับเพราะว่า สิบขวบทำไม่ดีไม่ได้แปลว่าสิบสามขวบจะทำได้นะครับผมเจอมาเยอะแล้วครับคนที่แพ้ตั้งแต่ แปดเก้า ขวบนะครับกำลังแชมป์ทุกวันนี้นะฮะ เป็น นักกอล์ฟที่อยู่ระดับโลกได้แต่บางคนที่เคยสำเร็จมานะครับตอน แปดเก้า ขวบเป็นแชมป์โลกมาทุกวันนี้กลับเจอกับดักแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะชาร์จตัวเองให้ขึ้นระดับที่สูงได้ดังนั้นนี่ฮะสิ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ครับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติที่เห็นในนี้นะครับดังนั้นพวกเราครับผู้ปกครองโค้ช นักวิทยาศาสตร์อะไรที่เกี่ยวข้อง เรามาดูมุมนี้นะครับแล้วก็แก้ไขไม่ทั้งถูกต้องครับเพื่อให้เด็กเก่งเล็กและสามารถที่ทำให้เก่งใหญ่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ